เสียงอ่านตำราแพทย์แผนไทยด้านเภสัชกรรม เล่มสอง <coughs> ตำรับยาแผนโบราณ คำนำ ตามที่กองการประกอบโรคศิลปะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับคณะอนุกรรมการแผนโบราณทั่วไปได้จัดทำหลักสูตรมาตรฐานการเรียนการสอนแผนโบราณทั่วไปให้ใช้เป็นหลักสูตรของกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุข พร้อมทั้งได้รับความได้รับได้รวบรวมเรียบเรียงเนื้อหา จากตำราที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและตำราอื่นๆที่เกี่ยวข้องเป็นตำราแพทย์แผนโบราณเพื่อให้ครูและศิษย์แผนโบราณทั่วไปใช้เป็นตำราในการเรียนการสอนนอกจากนั้น กองการประกอบโรคศิลปะและคณะอนุกรรมการแผนโบราณทั่วไปได้เล็งเห็นว่าตำรับยาต่างๆที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันยังมีความหลากหลายไม่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ควรได้จัดรวบรวมให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบันง่ายต่อการศึกษาค้นคว้า จึงได้รวบรวมตำรายาต่างๆที่มีอยู่นำมาพิจารณาตรวจสอบให้ถูกต้อง ตามตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์เล่มหนึ่งสองและเวชศึกษาเล่มหนึ่งสองสาม ของพระยาพิษณุประสาทเวชซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศรับรอง กองการประกอบโรคศิลปะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะอนุกรรมการแผนโบราณทั่วไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตำรับยาเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาค้นคว้าของ แพทย์แผนโบราณทั่วไปและผู้ที่สนใจ หากมีสิ่งบกพร่องหรือควรแก้ไขเพิ่มเติมประการใดกรุณาแจ้งกองการประกอบโรคศิลปะ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไป กองการประกอบโรคศิลปะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข